มุดเข้าไปคำว่าเข้าไปเบิ้งอะ กรอกเมลให้มันผ่าน ทั้งฮอตเมลทั้งฮอตเอียงนะเขาเจ้าเอื้อนทั้งกี่เมลนะเข้าใจไหมกรอกให้มันผ่าน เข้าใจไหม ถือเครื่องล็อกย้อนหยัง ฮะ ทุบโทรศัพท์ถิ่มย้อนหยัง เด้อ เข้าใจไหม เข้าใจไหมเด้อ ก่อนสตชสามน่ะ ก่อกันผ่าน เข้าใจไหม เรามาเสนอดอก
เด็กคนนี้นะที่กูตามหาตะเกียนะ
สมเบิ่งดีๆที่กูเฮ็ดไว้ นั่นละของแท้ การนั่งสมาธิเข้าใจไหม ตะกี้ท่ากูเอาไปขับรถทางเรียบเนี่ย นี่มันไหนกล้าวะ ฮะ นี่มันไหนกล้ามากล้าท่ากูขึ้นตะกี้วะสองร้อยเศร้า แค่ร้อยห้าสิบน่ะฮะ เอารุ่นว่า เอส เอส อี น่ะเข้าใจไหม นี่มันไหนกล้าท่ากูวะ ฮะเอาขึ้นมาแม่หมูอีดน่ะขึ้นมาเสี่ยงพ่วงเอาขึ้นมา ขึ้นมา เอาขึ้นมาคณะบริหารประเทศไทยเอาขึ้นมา มึงบ่มีแนวนี้มึงบริหารได้แม่มึงจังไดฮะ ฮะ บ่มีแนวนี้มึงบริหารได้แม่มึงได ฮะ ฮะ มึงแดกเงินเดือนไผจังเงี้ย มึงแดกเงินเดือนไผ ภาษีประชาชนปะ ฮะ แล้วมึงเก็บจังไดแล้วไงกูไล่มาจังได ฮะ โคตรแม่มึงเอ้ย